จะง่ายมากนี่ เข้ามาในโปรไฟล์ปุ๊บ ไปตรงนี้เลย สามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ ถ้าบางคนเป็นภาษาไทยก็จะอันนี้
ต้องกินนะคะเพราะว่าซื้อมะละกอมาหนึ่งลูกจากในเมือง
อันนี้แอนคอมเมนต์ไปแล้วอันนี้ใช่ไหมคะเพื่อนคอมเมนต์มาแล้วเขามากดให้ขึ้นสีน้ำเงิน
มะละกอ
เดี๋ยวไปอ่านหน้าซองก่อนทอดกรอบๆนี่คืออร่อยมากค่ะทุกคน
แล้วก็ไปคอมเมนต์เลย ใส่คอมเมนต์ให้เขาใส่เสร็จปุ๊บกลับมาฟังคลิปค่ะฟังให้จบ
ทุกคนอีกแล้วตบปากสามที่ถูกใจวัยรุ่น เอ้ยถูกใจเด็กๆโอ้ยแล้วก็ถูก
กลับมาฟังคลิปฟังให้จบ อตรงนี้โฟเอ่อวิดีโอ photo แล้วก็ more ไปตรงนี้มันจะขึ้นว่า reel นี่โพสที่เรา ไปที่หน้าไปที่ในบ้านเขาเลย เข้าไปในบ้านของเขาเลยนี่เห็นไหมคะ จะเห็นพี่เขาว่าเขาโพสต์นี้ใช่ไหมคะ เราเข้าไป
บ้านไหนกำลังกินส้มตำอยู่เดี๋ยว
ชมเลยค่ะกดให้ขึ้นสีน้ำเงิน
เดี๋ยวไปอ่านหน้าซองก่อนทอดกรอบๆนี่คืออร่อยมากค่ะทุกคน
แล้วก็ไปคอมเมนต์เลย ใส่คอมเมนต์ให้เขาใส่เสร็จปุ๊บกลับมาฟังคลิปค่ะฟังให้จบ
ทุกคนอีกแล้วตบปากสามที่ถูกใจวัยรุ่น เอ้ยถูกใจเด็กๆโอ้ยแล้วก็ถูกผัดหมี่ไม่ใช่ผัดซีอิ๊วไม่ต้องถามหาคะน้านะทุกคนแม่ใช้คำว่าทุกคนเปลืองมากจะตบปากเป็นก่อนเอาละทุกคนแม่ผัดใกล้เสร็จแล้วค่ะ
กลับมาฟังคลิปฟังให้จบ อันนี้ใช่ไหม อ่ะเราไปคอมเมนต์เราไปคอมเมนต์ให้เขาเลยแล้วก็กลับมาชมคลิป พอรับรองปังปุริเย่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ของทุกคนที่มาชมคลิปเรา เพราะว่าคนที่ชมคลิปจะต้องคอมเมนต์ให้เราอยู่แล้ว เราต้องคอมเมนต์ให้เพื่อนอยู่แล้วนะคะ อันนี้แอนจะมาจะง่ายมากนี่ เข้ามาในโปรไฟล์ปุ๊บ ไปตรงนี้เลย สามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ ถ้าบางคนเป็นภาษาไทยก็จะแชร์แล้วก็ฟังคลิปใน reel นะคะทำยังไงเราถึงจะไม่พลาดของทุกคนทำยังไงเราถึงจะเห็นคอมเมนต์ทุกคน ไม่พลาดแน่นอนทุกคน สมมุติว่าถ้าเราจะไปชมปกติแล้วเพื่อนไปตรงนี้กันเลยไหมที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า home มันจะได้เราไปสิบไลค์สิบชมสิบคอมเมนต์สิบเพื่อนขึ้นมาตรงนี้ คลิปที่เราโพสต์จะขึ้นตรงนี้ เราก็กดเข้าไปดู แล้วจะเห็นเพื่อนกดไลค์ให้เราตรงนี้แล้วก็กดคอมเมนต์ตรงนี้ จะง่ายมากนี่ เข้ามาในโปรไฟล์ปุ๊บ ไปตรงนี้เลย สามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ ถ้าบางคนเป็นภาษาไทยก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติ อันนี้มันจะยากสำหรับศัพท์เก่านะคะ มันช้าหน่อย ความจำเอ่อความจำมันเต็มนะคะ มันอาจจะช้าหน่อย มันจะไม่ขึ้น นี่ แอนไปให้พี่เขาหน้า home ใช่ไหม ไปที่ อันนี้โปรไฟล์ของแอน เมื่อกี้แอนบอกไปแล้วว่าวิธีชมไปชมตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมคะ photo video ห้าสิบนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ เราก็คอมเมนต์ให้เขาด้วย ไลค์ด้วย เพื่อนก็จะกลับมาให้เราเหมือนกัน แล้วมันจะขึ้นที่แจ้งเตือนตรงนี้ ใครมาสิบเราไปสิบของทุกคนที่มาชมคลิปเรา เพราะว่าคนที่ชมคลิปจะต้องคอมเมนต์ให้เราอยู่แล้ว เราต้องคอมเมนต์ให้เพื่อนอยู่แล้วนะคะ อันนี้แอนจะมาบอก trick เล็ก ๆนะคะ อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของแอน อันนี้ที่หน้าเอ่อหน้า home อันนี้ที่หน้า home ใช่ไหมคะ หน้า home อ่ะกลับมาชมคลิปเสร็จ
ขอตัว ขี่รถมอเตอร์
ออกแล้วก็ไปคลิปใหม่ แล้วก็กดไปคลิปใหม่ค่ะ นี่อ่ะ
บ้านไหนไม่เคยกินไส้กรอกแดงในตำนาน
ยังไม่ขึ้นสีน้ำเงินแสดงว่าเราเรายังไม่ไลฟ์ใช่ไหมเรายังไม่ไลฟ์อ่ะแล้วเพื่อนมาชมของเราเราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะการแจ้งเตือนตรงนี้เห็นไหมรูประฆังตรงนี้การแจ้งเตือนตรงนี้เพื่อนก็จะขึ้นมาเขาและจะเข้าไปที่หน้าเขาใช่ไหมคะเราก็ไปตรงนี้โพสต์
กับนักเก็ตไก่ หรือนักเก็ตหมู
ตรงนี้วิดีโอรูปภาพแล้วก็ไปที่เรียวไปตรงนี้เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แอนจะมาบอกเคล็ดลับการกดไลค์กด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แอนจะมาบอกเคล็ดลับการกดไลค์กดจบคลิปของเขาเลยรับรองเพื่อนสิบ สิบ สิบ สิบรับรองปังทุกคนเรามีเพื่อนห้าสิบเขาก็เข้ามาดูเราหมดโทรศัพท์เก่านะคะมันช้าหน่อยความจำเอ่อความจำมันเต็มนะคะมันอาจจะช้าหน่อยมันจะไม่ขึ้น นี่ แอนไปให้พี่เขาจบคลิปของเขาเลยรับรองเพื่อนสิบ สิบ สิบ สิบรับรองปังทุกคนเรามีเพื่อนห้าสิบเขาก็เข้ามาดูเราหมดรับรองปังปุริเย่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เขาและจะเข้าไปที่หน้าเขาใช่ไหมคะเราก็ไปตรงนี้โพสต์ ตรงนี้วิดีโอรูปภาพแล้วก็ไปที่เรียวไปตรงนี้เลยจะง่ายมากนี่ เข้ามาในโปรไฟล์ปุ๊บ ไปตรงนี้เลย สามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ถ้าบางคนเป็นภาษาไทยก็จะเขาและจะเข้าไปที่หน้าเขาใช่ไหมคะเราก็ไปตรงนี้โพสต์ ตรงนี้วิดีโอรูปภาพแล้วก็ไปที่เรียวไปตรงนี้เลยเขาและจะเข้าไปที่หน้าเขาใช่ไหมคะเราก็ไปตรงนี้โพสต์ ตรงนี้วิดีโอรูปภาพแล้วก็ไปที่เรียวไปตรงนี้เลยสิบพี่เขาก็มาสิบเหมือนกันเห็นไหมทุกคนนี่ ถ้าเราทำแบบนี้รับรองเราไม่พลาดแน่นอนเราไม่พลาดแน่นอนเพื่อนมาสิบเราไปตรงนี้เลยค่ะอ่ะอันนี้แอนเล่าย้อนไปนะคะ
มา ส้มตำทุกวันทุกคน
อันนี้แอนเล่าย้อนไป
มา เริ่มค่ะ
ไปตรงนี้เราจะเห็นคอมเมนต์เพื่อนใช่ไหม
ส้มตำทุกวันช่วงนี้
สมมุติว่า ไปที่หน้าไปที่ในบ้านเขาเลยเข้าไปในบ้านของเขาเลยนี่เห็นไหมคะจะเห็นพี่เขาว่าเขาโพสต์นี้ใช่ไหมคะเราเข้าไป
บ้านไหนกำลังกินส้มตำอยู่
ชมเลยค่ะวัดใจไปเลยเพื่อนถ้าเราให้สิบ เขาเห็นคอมเมนต์ตรงนี้การการแจ้งเตือนตรงนี้เห็นนิ้วมือเห็นไหมการแจ้งเตือนนี้เขาเห็นเรามาสิบเขาก็มานะคะใครมาให้เราสิบเราไปสิบใครมาห้าเราไปห้าเออถ้าเขาไม่ทำให้เราสิบเขามาหนึ่งเราไปหนึ่งเขามาสองเราไปสองโอเคแต่
ลืมนึกถึงเมนูนี้นะคะเมนูง่ายๆก็จริงแต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยค่ะถ้าได้กินกับส้มตำนะ
ชมแล้วเราก็กดไลค์ให้เขาอันนี้แอนกดไปแล้วนะ โอเคอันนี้เป็นคลิปเก่าถ้าเป็นคลิปเก่าเด้งขึ้นมา
แม่ฟินจ้าผัดง่ายๆปรุงง่ายๆเสียอย่างเดียวค่ะ ติดกระทะล้างยากมาก
เราจะเห็นตุ่มสีฟ้าเพราะว่าเรากดไปแล้ว
ผัดหมี่ไม่ใช่ผัดไทยไม่ต้องถามหาไข่นะทุกคน
แชร์แล้วก็ฟังคลิปในเรียวนะคะทำยังไงเราถึงจะไม่พลาดของทุกคนทำยังไงเราถึงจะ เห็นคอมเมนต์ชมเราแล้วเขาคอมเมนต์ให้เราแล้วอันนี้
แพงมา กทุกคนแพงที่สุดแต่ก็ของชอบ
ถ้าเราจะไปของเพื่อนโอเคอะ สมมุติว่าเราจะไปคลิปนี้
ไม่อยากจะให้ ทิ้งเสียนะคะเพราะว่า
เราไปแตะไปที่ของเขาเลยแตะไปที่โปรไฟล์สมมติว่าคลิปฟังจบแล้วกลับมาที่เดิมกลับมาตรงหน้านี้กลับมาที่เดิมแล้วก็ไปฟังคลิปใหม่นี่ใช่ไหมคะโอเคแล้วถ้าเราไปชมของเพื่อนเราจะชมไปแล้วหรือยังไม่ชมหรือมันยังเด้งขึ้นมาอีกอันนี้ยากมากสำหรับเรายังจะไปไล่ให้ทุกคนไม่ไม่ทันนะคะไม่ทันหน้าโฮมใช่ไหมไปที่อันนี้โปรไฟล์ของแอนเมื่อกี้แอนบอกไปแล้วว่าวิธีชมไปชมตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใจคนแก่ด้วยค่ะทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะ
photo video เราจะชมไปแล้วหรือยังไม่ชมหรือมันยังเด้งขึ้นมาอีกอันนี้ยากมากสำหรับเรายังจะไปไล่ให้ทุกคนไม่ไม่ทันนะคะไม่ทัน
ลืมนึกถึงเมนูนี้นะคะเมนูง่ายๆก็จริงแต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยค่ะถ้าได้กินกับส้มตำนะ
ชมแล้วเราก็กดไลค์ให้เขาอันนี้แอนกดไปแล้วนะ โอเคอันนี้เป็นคลิปเก่าถ้าเป็นคลิปเก่าเด้งขึ้นมา
แม่ฟินจ้าผัดง่ายๆปรุงง่ายๆเสียอย่างเดียวค่ะ ติดกระทะล้างยากมาก
เราจะเห็นตุ่มสีฟ้าเพราะว่าเรากดไปแล้ว
ผัดหมี่ไม่ใช่ผัดไทยไม่ต้องถามหาไข่นะทุกคน
เราจะชมไปแล้วหรือยังไม่ชมหรือมันยังเด้งขึ้นมาอีกอันนี้ยากมากสำหรับเรายังจะไปไล่ให้ทุกคนไม่ไม่ทันนะคะไม่ทันเราไปสิบไลค์สิบชมสิบคอมเมนต์สิบเพื่อนขึ้นมาตรงนี้ไปที่หน้าไปที่ในบ้านเขาเลยเข้าไปในบ้านของเขาเลยนี่เห็นไหมคะจะเห็นพี่เขาว่าเขาโพสต์นี้ใช่ไหมคะเราเข้าไป
บ้านไหนกำลังกินส้มตำอยู่
ชมเลยค่ะนี้ไปที่ เดี๋ยวนะอันนี้ใช่ไหม
ผัดหมี่ไม่ใช่ผัดซีอิ๊วไม่ต้องถามหาคะน้านะทุกคนแม่ใช้คำว่าทุกคนเปลืองมากจะตบปากเป็นก่อนเอาละทุกคนแม่ผัดใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเราไปคอมเมนต์เราไปคอมเมนต์ให้เขาเลยแล้วก็กลับมาชมคลิป พอนะคะใครมาให้เราสิบเราไปสิบใครมาห้าเราไปห้าเออถ้าเขาไม่ทำให้เราสิบเขามาหนึ่งเราไปหนึ่งเขามาสองเราไปสองโอเคแต่อตรงนี้โฟเอ่อวิดีโอ photo แล้วก็ more ไปตรงนี้มันจะขึ้นว่า reel นี่โพสที่เรานี้ไปที่ เดี๋ยวนะนี้ไปที่ เดี๋ยวนะหน้า home ใช่ไหมไปที่อันนี้โปรไฟล์ของแอนเมื่อกี้แอนบอกไปแล้วว่าวิธีชมไปชมตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ photo video ศัพท์เก่านะคะมันช้าหน่อยความจำเอ่อความจำมันเต็มนะคะมันอาจจะช้าหน่อยมันจะไม่ขึ้น นี่ แอนไปให้พี่เขามุดว่าคลิปฟังจบแล้วกลับมาที่เดิมกลับมาตรงหน้านี้กลับมาที่เดิมแล้วก็ไปฟังคลิปใหม่นี่ใช่ไหมคะโอเคแล้วถ้าเราไปชมของเพื่อนวัดใจไปเลยเพื่อนถ้าเราให้สิทธิ์
ใจคนแก่ด้วยค่ะทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะ
เขาเห็นคอมเมนต์ตรงนี้การแจ้การแจ้งเตือนตรงนี้เห็นนิ้วมือเห็นไหมการแจ้งเตือนนี้เขาเห็นเรามาสิบเขาก็มาหน้า home ใช่ไหมไปที่อันนี้โปรไฟล์ของแอนเมื่อกี้แอนบอกไปแล้วว่าวิธีชมไปชมตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ photo video จบคลิปของเขาเลยรับรองเพื่อนสิบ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 รับรองปังทุกคนเรามีเพื่อนห้าสิบเขาก็เข้ามาดูเราหมดของทุกคนที่มาชมคลิปเรา เพราะว่าคนที่ชมคลิปจะต้องคอมเมนต์ให้เราอยู่แล้ว เราต้องคอมเมนต์ให้เพื่อนอยู่แล้วนะคะ อันนี้แอนจะมากดให้ขึ้นสีน้ำเงิน
เดี๋ยวไปอ่านหน้าซองก่อนทอดกรอบๆนี่คืออร่อยมากค่ะทุกคน
แล้วก็ไปคอมเมนต์เลย ใส่คอมเมนต์ให้เขาใส่เสร็จปุ๊บกลับมาฟังคลิปค่ะฟังให้จบ
ทุกคนอีกแล้วตบปากสามที่ถูกใจวัยรุ่น เอ้ยถูกใจเด็กๆโอ้ยแล้วก็ถูกผัดหมี่ไม่ใช่ผัดซีอิ๊วไม่ต้องถามหาคะน้านะทุกคนแม่ใช้คำว่าทุกคนเปลืองมากอะจะตบปากเป็นก่อนเอาละทุกคนแม่ผัดใกล้เสร็จแล้วค่ะ
กลับมาฟังคลิปฟังให้จบ อันนี้ใช่ไหม อ่ะเราไปคอมเมนต์เราไปคอมเมนต์ให้เขาเลยแล้วก็กลับมาชมคลิป พอเราไปสิบไลค์สิบชมสิบคอมเมนต์สิบเพื่อนขึ้นมาตรงนี้กลับมาชมคลิปเสร็จ
ขอตัว ขี่รถมอเตอร์
ออกแล้วก็ไปคลิปใหม่ แล้วก็กดไปคลิปใหม่ค่ะ นี่อ่ะ
บ้านไหนไม่เคยกินไส้กรอกแดงในตำนาน
ยังไม่ขึ้นสีน้ำเงินแสดงว่าเราเรายังไม่ไลค์ใช่ไหมเรายังไม่ไลค์อ่ะจะง่ายมากนี่
กับนักเก็ตไก่ หรือนักเก็ตหมู
เข้ามาในโปรไฟล์ปุ๊บไปตรงนี้เลย สามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ ถ้าบางคนเป็นภาษาไทยก็จะวัดใจไปเลยเพื่อน ถ้าเราให้สิทธิ์เขาเห็นคอมเมนต์ตรงนี้การการแจ้งเตือนตรงนี้เห็นนิ้วมือเห็นไหมการแจ้งเตือนนี้เขาเห็นเรามา